เด่น
หุ้นเด่นประจำวันที่ 3 กุมภาของเราในวันนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นไปช่วงต้นว่าเป็นหุ้นในกลุ่ม
ค่ะ
property
อา
แล้วก็เป็นหุ้นที่กำไร Q4 เนี่ยดี
ใช่
แล้ววันนี้เนี่ยที่เราเลือกมาเพราะว่า เท่าที่ได้คุยอีกทีนึงเนี่ย
อืม
กำไรอาจจะดีกว่าที่เคยคาดอีก
เมื่อวานการ์ตูนคุยมา
ใช่การ์ตูนบอก
อืม
ไม่เลือกตัวนี้ผิดเลยนะ
คือคุยเสร็จปุ๊บหันมาบอกพี่นิกเลย พี่นิกต้อง NOBLE
ใช่
อืม
กำไร Q4 เนี่ยเราคาดจะโต 20% Q on Q นะครับแล้วก็
ค่ะ
40% year on year คือ
โตเยอะมาก
สูงมาก
อืม
เพราะว่าเขามีการโอนโครงการใหม่เนี่ยคอนโดใหม่เนี่ยที่มากกว่าที่คาดไว้
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของบันทึกกำไรจากการขายที่ดินด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปดูประเด็นพวกนี้เนี่ยคือ gross margin มันก็จะดีขึ้นด้วยเพราะว่าโครงการใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่สต็อกเก่าๆไง
ค่ะ
ถ้าเป็นโอนสต็อกอ่ะ
อา
margin มันจะไม่ดี
ใช่
เพราะอาจจะมีลดแลกแจกแถมนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเป็นโครงการใหม่แล้วโอนเนี่ย
ค่ะ
margin มันจะดี
ส่วนใหญ่ยังไม่มีลดราคาเท่าไรอืม
ใช่เพราะฉะนั้นในกำไรต้องบอกว่าโดดเด่นมากสำหรับไตรมาสที่ 4 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กำไรทั้งปี 2020 เนี่ยก็
อาจจะสะดุดหน่อย
น่าจะ ลดไป 37% แต่มันอาจจะเป็น
ค่ะ
base อะคือ NOBLE เนี่ยฐานกำไรเขาจะแบบเหวี่ยงไงแต่ละปี 19 เขาสูงมาก
ใช่
แต่ว่าปี 2020 เนี่ยถือว่า ตัว operation เนี่ยดี
ค่ะแต่ว่าถ้าดูเนี่ยกำไรทั้งปีลดไป
นะครับ
37 แต่ Q4 เนี่ยโต 41 แสดงว่ามันผ่าน
ใช่
bottom ไปแล้วนะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็จะกลับมาโต
ใช่ครับ ส่วนปี 2021 เนี่ย
อืม
เราเชื่อว่าจะทรงตัวได้จากปี 2020 ซึ่งทรงตัวถือว่าดีไหมถือว่าดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี
ค่ะ
เพราะว่าโครงการใหม่เนี่ย
อืม
อย่างจากที่ปีนี้เริ่มโอนเยอะๆ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2020 เนี่ย ปี 2021 เนี่ย โครงการใหม่อาจจะลดลง
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกชดเชยได้จาก margin ที่ดีขึ้น เพราะว่าไอ้โครงการที่มันเริ่มโอนปี
อืม
2020 เนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ได้จบแบบทีเดียว อย่างโอนไตรมาสที่
อา
4 เนี่ย
กว่าจะมาส่งมอบอะไรกันอืม
มันก็ต้องโอนมาไตรมาสที่ 1 ด้วย แล้วก็ backlog ของ NOBLE เนี่ยสูงนะครับ 1.3 หมื่นล้าน คือสูงเป็นอันดับต้นๆของกลุ่มเลย
ค่ะ
แล้วก็จะทยอยรับรู้ถึงปี 2023
ก็มี backlog ในมืออยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็จริงๆ เอาหุ้น property หลายๆตัว ปีนี้ส่วนใหญ่กำไรจะลงกันนะ เพราะปี
ใช่
2020 ทำกันไว้ดี ก็จะมี NOBLE เนี่ยค่ะ ที่คาดว่ายังทรงตัวได้อืม
ใช่ ถ้าดูเป็นตัวเลขamount เลยนะครับ 630 ล้านนะ
ค่ะ
ไตรมาสที่ 4 โต 21% QQ 46% year year
อันนี้ตัว operation คือตัว non profit
ใช่ แล้วก็ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่า NOBLE จะมีการเปิดโปรเจกต์ใหม่รวมกันทั้งหมดเนี่ย 45,000 ล้านบาท ทั้งหมดกี่โครงการเนี่ย1 2 3 4 5 ประมาณ 11-12 โครงการ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่ามันจะเป็นบวกกับปีนี้เลยไหมยังนะ แต่มันจะเป็นบวกตั้งแต่ปี
ค่ะ สอง
2022
เป็นต้นไป
เป็นต้นไปก็คือปีหน้าเป็นต้นไป อันนี้คือระยะเวลาที่สร้างเสร็จ ซึ่งสร้างเสร็จปุ๊บมันก็จะโอนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ปีนี้ทรงตัว
อืม
แต่ปี 2022 เป็นต้นไปเนี่ย
ก็จะขึ้นนะ
ใช่เชื่อว่าจะขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างโอเคแล้ว
อืม
NOBLE ต้องบอกว่าเป็นหุ้น property ที่ PE ก็ไม่ได้สูงอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับค่อนข้างน่าสนใจมากแนวรับเนี่ยวันนี้ X เลือกเป็นหุ้น
อ๋อเป็น หุ้นเทคนิคด้วยค่ะ
Swing Trading ด้วย แนวรับสำคัญคือ7บาทนะครับแนวต้าน7บาท40แล้วก็7บาท60นะครับ
ค่ะ
แนะนำเป็นหุ้นเด่นเดี๋ยวนี้เลยย้ำว่าตูนบอกว่าไม่ซื้อไม่ได้สำหรับ NOBLE นะครับ
ค่ะใช่
และเราไม่ออก paper วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน
นะ
อืม
ราคาเป้าหมายตูนมีปรับประมาณการกำไรขึ้นด้วยนะแล้วก็ราคาเป้าหมายใหม่เนี่ย8บาท50 นะครับสำหรับ
ค่ะ
NOBLE นะ
อืม
โอเค